พี่ได้ยินเสียงอะไรปะ คล้ายๆคนเดินนะ เถาวัลย์ผีนะครับนี่นะ เถาวัลย์ผีนะ ไม่รู้ว่าพี่ๆได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าผมได้ยินนะครับ เหมือนกับว่าเป็นเสียงหักไม้ เสียงคนเดินอะไรแบบนี้นะครับ ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหมครับ ไม่รู้ว่าพี่ได้ยินหรือเปล่านะ เหมือนกับว่าเป็นเสียงคนเดินนะครับ ซึ่งมันใกล้ตัวผมมากเลย ผมจะอยู่เงียบๆนะครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆได้ยินหรือเปล่านะผมจะเงียบเสียงนะครับแล้วก็